สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและก็ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo กันเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ก็ ถึงข่าวอ่านดวงความรักนะ โดยการใช้ไพ่เลอนอมองเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนพี่หมอยังอยู่กับไพ่เลอนอมองอยู่นะคะ ในเดือนนี้นะ แต่ว่าในเดือนนี้นะคะ ก็ได้ทำการแยก part ให้เรียบร้อยแล้ว เดือนที่แล้วเราอ่านรวม ทุกๆ part นะคะ ในสิบใบเดียว แต่ว่าเดือนนี้กลับมาแยกคนโสด คนมีคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีคู่แล้วเดี๋ยวคุณกด time stamp ใต้คลิปไปฟัง part ของตัวเองได้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นคนโสดเดี๋ยวเราฟังจบแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ กด time stamp ไปฟังสุขภาพต่อท้ายได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านอยากจะขออนุญาตฝากคลิปก่อนเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังดวงการงานการเงินประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปออกแล้วนะคะ จำไว้ได้เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ว่าความรักออกหลังการงานและการเงินเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังกันได้ค่ะ เราจะได้รู้ว่าการเงินเป็นยังไงมีโชคลาภบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปลองฟังกันนะคะ เอาละค่ะ หน้าไพ่ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ของชาวลัคนาราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่ นะ ที่ยังโสดยังไม่มีคู่ ยังไม่มีการคบหาแบบเป็นแฟนกันนะคะ โสดแต่ว่าโสดสนิทก็ได้ แล้วก็โสดแบบมีคนคุยก็ได้ ต้องอยู่ในโหมดนี้นะคะ เรามาดูกันว่ามีไพ่อะไรบ้างนะคะ ประจำเดือนพฤษภาที่ได้มานะคะ ก็มีไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ไรเดอร์นะคะ หรือว่าไพ่เหมือนคนส่งสาร คนส่งข่าวอะไรประมาณนี้นะ ตามมาด้วยไพ่ผู้หญิงนะคะ ไพ่สุนัขจิ้งจอก ไพ่ปลา ไพ่ดาว ไพ่เด็ก ไพ่สมอเรือ ไพ่พระจันทร์ โอ้โห บนท้องฟ้ามาครบเลยนะไพ่เรือและตามมาด้วยพระอาทิตย์นะคะ ก็มองว่าในเดือนนี้ค่ะ ชาวพฤษภที่ยังโสดอยู่ ถือว่าเป็นช่วงเดือนของการได้พบเจอคนใหม่ๆอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็เป็นคนที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงว่า จะเป็นคนที่พฤษภเองค่อนข้างถูกใจนะคะ สามารถเจอกันได้จากไหน โห เปิดประเด็นมาก็พูดเรื่องการเจอคนเลยเนาะก็คือมันเด่นอะทุกคน เพราะฉะนั้นก็จะเอา part เนี้ยมาคุยก่อนเลยนะคะ โอกาสเจอหรอก็มองว่ามาได้จากการเดินทาง การทำงาน หรือว่า คุณกับเขาเนี่ยไปเจอกันผ่านกิจกรรม activity community อะไรบางอย่างที่ชอบคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงการสื่อสารผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ ใดๆก็ ก็เป็นไปได้นะ มีโอกาสเจอกันในลักษณะนี้ หรือไม่ก็จะมีใครรู้จัก เขารู้จักคุณเป็นตัวกลางแนะนำให้มารู้จักกันอะไรประมาณนี้นะคะ มองว่า คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีบุคลิกดี ดูภูมิฐาน อาจมีผิวสองสี คล้ำเล็กน้อยนะคะ รอยยิ้มท่าทางอบอุ่น มีเสน่ห์แบบธรรมชาติ เป็นคนรักอิสระนะคะ เหมือนเขาเองเนี่ยก็กำลังมองหา partner ชีวิตอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าถามว่าพอเจอแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสในการพัฒนาไหม ก็ต้องบอกว่า มีศักยภาพค่ะ คนคนนี้และตัวคุณเนี่ย มีศักยภาพในการจะพัฒนาให้เป็นคนสำคัญในระยะยาวได้ค่ะ แต่ว่าช่วงเดือนนี้มันเป็นช่วงเดือนของการค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆคุย ค่อยๆดูค่ะ แล้วก็ คอยสังเกตค่ะ เป็นเหมาะกับเป็นช่วงที่คอยสังเกตว่า เขาเนี่ย มีอะไรปิดบังเราอยู่ไหม พูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นช่วงการเรียนรู้แหละทุกคน คุณต้องดูให้ดีก่อนนะว่าคนที่เขาเข้ามา เอ้ยเขามีแฟนหรือยัง มีเจ้าของหรือเปล่า หรือว่าเขามีอะไรที่แบบอันนี้อยู่ไหม แต่ก็มองว่าเขาโสดเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่เขาก็ยังไม่ได้เปิดใจให้เราทันทีทันใดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าเดือนนี้มันเป็นช่วงเดือนของการเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งแบบ รีบร้อน อ่า เขาไม่ให้รีบร้อนนะ ไพ่เรือขึ้นนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ แล้วก็คีปคุยกันไปก่อน ประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของคนโสดที่มีคนคุย ก็ยังไปได้เรื่อยๆค่ะ ยังไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าก็ยังต้องคอยสังเกตเหมือนกันนะ ดูก่อน อย่าเพิ่งไว้ใจมากค่ะ บางทีเขายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราเนี่ยยังไม่ได้รู้จักเขาดีพอ บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่า เฮ้ย แต่หนูคุยกับเขามานานมากเลย คุยกันมาเป็นปีแล้ว แต่เชื่อไหมในการดูดวงที่แบบ part คนคุยอ่ะ พี่หมอเจอเยอะมากเลยนะ ที่เขามาปรึกษามาดูแหละ มาหาคำตอบถึงคนคุยอ่ะ บางคนคุยเป็นปีจริงๆ แต่ เคยมีลูกดวงท่านหนึ่งนะคะ ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ ไม่ได้เอ่ยว่าเป็นใครนะคะ แต่ว่าเคยมีลูกดวงท่านหนึ่งที่เขาอยู่ในสถานะแบบไม่ชัดเจนมาเป็นปีๆอ่ะ ใช้คำว่าปีๆนี่แปลว่าอะไร แปลว่าเกินหนึ่งปี นะ เกินหนึ่งปีแน่นอนนะคะ เขาคุยกับคนคนนี้มาเป็นปีๆด้วยความรู้สึกที่ว่า ในบางครั้งเนี่ยมันก็ใช่ รู้สึกอยากไปอยากคีปคุยกับเขาคนเดียว อยากพัฒนากับคนคนนี้ อยากพัฒนากับเขา แล้วท่าทีของอีกฝ่ายเองเนี่ย เขาก็มีท่าทีที่เหมือนกัน แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นตลอดเวลาเวลา เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นตลอดเวลาเวลา บางครั้งเนี่ย ลูกดวงของพี่หมอเนี่ยคนเนี้ย เขาก็บอกว่า แต่บางครั้งหนูก็รู้สึกว่า มันดูแบบไม่มีอะไรจริงเลย ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรจากเรากันแน่อะไรเงี้ย เหมือนเราไม่ได้รู้จักเขาดีพอเลย ทั้งๆที่คุยกันมาเป็นสิบสิบปี อุ๊ย บอกระยะเวลาเฉยเลย คุยกันมานานมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เขารู้สึกเหมือน อืมเฉพาะประเด็นของคนนั้นนะนะเขารู้สึกเหมือนเขาไม่รู้จะเอายังไงเหมือนเขาไม่รู้จักคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละไพ่ในเดือนนี้ก็คล้ายๆกันนะคะมันยังอยู่ในช่วงที่เรายังต้องเรียนรู้เขาอยู่นั่นแหละค่ะเขาเนี่ยยังไม่ได้แบบเผยตัวตนของเขาออกมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีอะไรบางอย่างเช่นความสัมพันธ์ครั้งเก่าคนเก่าในอดีตของเขาเขายังลืมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีความเป็นไปได้นะคะแต่พอฟังแบบนี้อย่าลืมนะว่าเนี่ยคือดวงรวมไม่ใช่ว่าพอฟังปุ๊บวันนี้พานไม่อยากคุยกันและโมโหไปได้ยินหมอดูในช่อง YouTube พูดมาบอกไอ้คนที่เราคุยอยู่ยังลืมคนเก่าไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะมันอันนี้ก็เบลมเขานะมันไม่ได้ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่า ฟังแล้วเอาไปพิจารณาดูเป็นเคสเคสเคส by case นะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคู่แต่ละคนคนคุยแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะจริงๆอาจจะเป็นที่ตัวคุณยังได้เลยไม่ใช่เขาตัวคุณเองนั่นแหละที่ยังไม่ลืมคนเก่า เออยังมีความรู้สึกแบบ ไม่ใช่ว่าอยากกลับไปหาคนเก่าแต่คนเก่าทำไว้ดีอ่าคนเก่าทำไว้ลึกซึ้งนู่นนี่นั่นคนเนี้ยเข้ามาคุยก็ดีเหมือนกันรู้สึกดีเหมือนกันแต่มันไม่พออะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นฝั่งเราได้อะค่ะเพราะฉะนั้นมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะยังต้องคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็มองว่าสำหรับ part คนโสดนะคะบทสรุปถือว่าเดือนนี้จริงๆมันมีพลังในแง่ของการได้พบเจอคนใหม่คนที่น่าสนใจกล้าถ้าเกิดว่าเรากล้าที่จะเปิดใจมากพอเนี่ยก็จะ สามารถไปต่อคนคนนี้ได้แต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของคนคุยก็เหมือนกันค่ะห้ามรีบร้อนดูไปเรื่อยๆพิจารณาพิจารณาเก็บข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆก่อนอย่างนี้นะคะยังเป็นคงเอ่อยังคงเป็นสลับกันซะอย่างนั้นยังคงเป็นอะไรประมาณนี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่นะอาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์แต่ก็มีคนเข้ามาแบบ ให้ใจมันกระชุ่มกระชวยยังมีคนคุยอยู่นะคะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ part ของคนมีคู่นะคะใครที่ฟัง part ของตัวเองจบแล้วนะคนโสดคุณสามารถกด time stamp ใต้คลิปไปฟังสุขภาพได้เลยนะคะ เอาละค่ะมาถึง part ของคนมีคู่ชาวพฤษภนะคะในช่วงเดือนพฤษภาความรักของคนมีคู่เป็นยังไงบ้างนะต้องบอกว่าในเดือนพฤษภานะคะก็ถือว่ามันมีทั้งช่วงเวลาที่น่ารักมุ้งมิ้งแล้วก็ช่วงเวลาที่มันมีปัญหาให้ต้องระวังนะคะแต่ก็ ถือว่าเป็นเดือนที่ไม่ได้แย่นะ <laughs> ส่วนตัวส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่นะคะก็อ่ะจะบอกอย่างนี้ละกันเนาะ เอาเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นใน part ของคนมีคู่มองว่าในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยมันมีโอกาสของการได้กลับมาเติมความหวานให้กันค่ะมีการชวนกันไปเที่ยวหรือว่ามีแบบการให้ของคงของขวัญหรือแล้วก็มีการวางแผนอะไรบางอย่างร่วมกันในเรื่องสำคัญสำคัญนะคะเช่นเรื่องของบ้านงานหรือเรื่องที่มันเป็นอนาคตร่วมกันค่ะ ทำให้ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยก็ยังมีความสำคัญกับเขาอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับชีวิตคู่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะเช่นการวางแผนการแต่งงานการย้ายมาอยู่ด้วยกันเห็นปะมันก็จะไปเข้าเขาในเรื่องของการคุยกันเรื่องบ้านอะไรทำนองเนี้ย นะคะแล้วก็ อ่าหลายๆคู่เลยมองว่าในเดือนนี้มันมีการพูดคุยกันในเรื่องของอนาคตแบบจริงจังนะคะ ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์ค่ะเช่นการขยับ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์อะอย่างบางคนคบกันยัง ยังไม่ได้แต่งงานกันก็แน่นอนเดือนนี้ก็มีการมั่นหมายพูดคุยเรื่องการแต่งงานซึ่งเมื่อกี้พูดไปเยอะมากแล้วนะคะแล้วก็ เอ่อ หลายคู่เลยอะบางคู่มีเรื่องมีเรื่องของ ทำไมมองเห็นเรื่อง คุยกันเรื่องลูกอะ มีเรื่องนี้ด้วยนะเออมีมีมีคู่ที่คุยกันเรื่องนี้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมองว่า point หลักใน part ของคนมีคู่อะไม่ได้มีอะไรเยอะมากไปกว่าการวางแผนอนาคตร่วมกันแบบชัดเจน ถ้าเราเป็นแค่แฟนกันมันเหมือนเดือนนี้คุณมาจับเข่าคุยกันว่า เราเรามองความสัมพันธ์ยังไงเออเราต้องการอะไร หรือไม่ก็หยิบเอาประเด็นที่มันแบบมีผล ต่อความสัมพันธ์เนี่ยมาคุยกันแล้วก็ลงมือทำด้วยเนี่ยบางคู่ก็ลงมือทำด้วยกันอย่างบางคู่ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันนานแล้วอ่ะเดือนเนี้ยงั้นเราไปเที่ยวด้วยกันหน่อยไหมเป็นทริปแบบทริปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกระชับความสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะให้ความรักมันกลับมาอบอวลอีกครั้งนึงคือเดือนนี้มันเป็นอะไรแบบนั้นนะคะแต่มันก็มีเรื่องที่อยากจะบอกให้ระวังเอาไว้เหมือนกันค่ะก็คือในเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาดในช่วงเดือนนี้สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะแล้วก็มันมีคนที่มีความแบบคิดมากอะเออคิดมากเกินไปจะเป็นที่คุณหรือจะเป็นที่เขาก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นคุณเนี่ยนั่นแปลว่าอีกคนอีกคนนึงคู่ของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีนิสัยที่แบบชอบเก็บความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าบางครั้งเราพูดหรือเราสื่อสารอะไรออกไปอ่ะ มันเป็นพิษเนี่ยมัน toxic เราอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ยแต่พอคนฟังเขาฟังแล้วเขาไม่โอเคเนี่ย ยิ่งถ้ามันเป็นเป็นพฤติกรรมซ้ำๆที่คุณทำบ่อยๆอ่ะก็เป็นไปได้ว่าเดือนนี้มันจะย้อนมาทะเลาะกันเออนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังเรื่องการพูดการสื่อสารนะคะพยายาม พยายามคุยกันด้วย เหตุและผลอันนี้สำคัญจริงๆจะบอกว่ามันไม่ได้แย่เลย นะมันยังไม่ได้แย่เลยเดือนนี้เพียงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ปัญหาหรือคำพูดมันเข้ามามีอิทธิพลแล้วคุณไม่เคลียร์กันอ่ะอันนี้ไม่ work อันนี้ไม่ work แน่ๆนะคะเพราะฉะนั้น แนะนำว่าถ้าในเดือนนี้มันมีปัญหาอะไร คุณรู้สึกไม่พอใจอะไร คุณไม่โอเคตรงไหน เปิดใจคุยกัน แต่ให้คุยกันด้วยเหตุด้วยผล อย่าใช้อารมณ์ มันต้อง มันต้องย้ำอย่างเงี้ยแหละ เยอะๆนะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่ามันก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ในแง่ของความสัมพันธ์ เอ่อ จริงๆถ้าจะให้สรุปอะ มันอย่างที่บอกตอนต้นเลยอะ มันเป็นเดือนที่มันมีทั้ง โมเมนต์มุ้งมิ้ง อบอวลไปด้วยความรัก ความโรแมนติกนะคะ ความอบอุ่น ความ หวานอะไรอย่างเงี้ย มีนะคะ แต่มันก็มีจังหวะเวลาที่ ว่าแต่วันนี้อารมณ์แบบคาใจเรื่องนี้ วันนี้อารมณ์แบบ ข้องใจเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นการสื่อสารกันให้เยอะ สื่อสารกันด้วย อ่า เหตุและผล ไม่ใช้อารมณ์นี่ถือว่าสำคัญ แล้วก็ห้ามเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคนมีคู่นะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสุขภาพกันนะคะ สุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นยังไงบ้าง เอาละค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ มองว่ามีปัญหาสุขภาพที่ควรจะต้องจับตาดูหรือคอยสังเกตให้ดีนะคะ มีแน่ๆค่ะในช่วงเดือนนี้นะ โดยหลักๆก่อนเลยเป็นในเรื่องของระบบภายใน เช่นฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้มันจะมีสัญญาณของโรค โดยเป็นสัญญาณเตือนแบบเล็กๆน้อยๆ แต่จะบอกว่า ไอ้สัญญาณเตือนเหล่านี้คุณจะรู้สึกว่าก็แค่นี้เอง หมายถึงว่าไม่มีอะไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก หลายคนจะเป็นอย่างนั้นนะ เรื่องสุขภาพเนี่ย เช่นอาการปวด นะคะ บางคนรู้สึกแบบ ปวดหลังปวดไหล่ปวดคอ เป็นมานานแล้วเรื่องปกตินั่งทำงานนาน แต่จะบอกว่าให้ระวังและให้ดูสัญญาณนั้นให้ดีนะ มันมีเกณฑ์ที่จะเป็นอะไรมากกว่าที่คุณคิด นะคะ วิงเวียนปวดหัวเหนื่อยง่าย โอ้ยเรื่องปกตินอนน้อย ไม่ ไม่ปกติ นะ บอกเลยว่าไม่ปกตินะคะ ถ้าให้เจาะจงลงไปนะ มองว่าในช่วงเดือนนี้ มันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง ถ้าผู้หญิงก็ง่ายๆค่ะ มดลูกรังไข่ ถ้าผู้ชายก็จะไปเป็นที่ ต่อมลูกหมาก อ่ะ นะ เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะคะ อาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดท้องน้อย ฮอร์โมนไม่สมดุล รอบเดือนผิดปกติ มีความผิดปกติอะ สังเกตสังกาอาการตัวเองให้ดี ปกติไม่เคยปวดท้องน้อย ไม่เคยปวดประจำเดือนหนักๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะ ก็ บางคนไปตรวจ เออ มีสัญญาณจริง พี่หมอ หนูปวดท้อง ปกติหนูไม่เป็นเลยนะ ไม่เป็นคนที่ปวดท้องประจำเดือน เดือนนี้ปวดจริง แล้วนึกถึงคำทำนายขึ้นมา ไปตรวจ ก็จะบอกว่ามันจะไปเจออะไรบางอย่างในนั้นนะ มีค่าผิดปกติ คุณหมอบอกไปตรวจใหม่ มีนะคะ แต่ถ้าถามถึงความรุนแรงเนี่ย ก็ต้องพูดตรงๆว่ามันยังไม่ได้นับว่ามันอันตรายหรือว่ารุนแรงขนาดนั้น เพียงแต่ไพ่เขาบอกว่าปัญหาที่จะเกิดในเดือนนี้ เหมือนกับคุณจะละเลยสุขภาพของตัวเองอ่ะไม่ได้อีกแล้ว คุณจะต้องหันมาสนใจห้ามปล่อยผ่านนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเดือนนี้สัญญาณเตือนอะไรที่มันเตือนเรามาเนี่ยแล้วเราละเลยมันเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ชาวพฤษภเนี่ยจะกลายมาเป็นปัญหาเรื้อรังได้ในอนาคต นะอาจจะต้องคอย สังเกตแล้วก็ปรับพฤติกรรมตัวเองไปด้วยพร้อมกันนะคะก็สรุปสุขภาพของชาวพฤษภประจำเดือนพฤษภาค่ะ ไพ่เขาบอกว่าไม่ควรมองข้ามสัญญาณเล็กๆของร่างกายห้ามเด็ดขาดนะ ก็พยายาม สังเกตสังกาอาการต่างๆของตัวเองให้ดีนะคะจริงๆมันขึ้นประเด็นเรื่องระบบสืบพันธุ์ใช่ปะพี่หมอก็จะบอกว่ามันจริงๆมันสามารถกลายเป็นข่าวดีได้นิดนึง นิดนึงนะ เช่นการตั้งครรภ์เมื่อกี้นี้ในความรักคนมีคู่อ่ะขึ้นเรื่องนี้ด้วยนะ <laughs> ที่พี่หมอเห็นนะคะเพราะฉะนั้นก็อ่ะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์เข้ามาอีกหนึ่งเรื่องแต่ทีนี้ถ้าเป็นเกณฑ์การตั้งครรภ์เนี่ยก็จะบอกว่า มันจะต้องมีภาวะอะไรบางอย่างที่เราจะต้องสนใจใส่ใจดูแลเป็นพิเศษในระหว่างที่เราตั้งครรภ์ซึ่งสุดท้ายแล้วแนะนำว่า ปรึกษาคุณหมอที่เราไปทำการฝากครรภ์นะคะหรือใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยก็ได้ค่ะเออตั้งครรภ์มันเข้าสู่ระยะไตรมาสนู้นนี้นั้นแปลว่าช่วงเดือนนี้มันมีสัญญาณบางอย่างนะอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอแต่ถามว่าร้ายแรงไหมเป็นอันตรายไหมก็บอกไปแล้วว่าไม่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ ไม่ไม่ใส่ใจมันอ่ะอันนี้ก็พูดตรงๆว่ามันสามารถกลายมาเป็นปัญหาของเราได้นะคะในอนาคต ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับความรักและสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคมอ่านจบครบถ้วนทั้งคนโสดคนมีคู่นะคะถือว่าเป็นเดือนที่ไม่ได้แย่อะไรหรอกแต่ก็มีส่วนที่ อย่างคนมีคู่เนี่ยต้องระวังอยู่เหมือนกันเท่านั้นเองนะคะรวมถึงสุขภาพด้วยหวังว่าชาวพฤษภจะชอบคลิปนี้นะคะใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามหรือว่าคอมเมนต์แนะนำติชมอะไรก็ได้นะคะยินดีใครที่อยากจะติดตามแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าเลยค่ะรวมถึงอยากจะลองติดตามช่องทางอื่นๆนะคะก็ยังมีช่องเพจ Facebook นะคะแล้วก็ TikTok โดยใช้ชื่อเดียวกันนะคะ Cafe Horo ใครสนใจก็ไปกดติดตามกันได้คอนเทนต์คอนเทนต์ทั้งสามช่องโดยส่วนใหญ่มันไม่เหมือนกันโดยส่วนใหญ่นะคะมีบ้างนานๆทีที่จะลงแบบ เหมือนกันสามช่องอะแต่น้อยมากนะคะก็ฝากให้ไปลองติดตามกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่อย่าลืมนะคะใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินนะกดท้ายคลิปไปฟังกันด้วยขอบพระคุณทุกคนมากๆขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ